ทุกคนบอกได้เลยนะคะว่าไปเห็นเซรั่มตัวหนึ่งมานะคะใน TikTok ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้และที่สำคัญนะคะ เห็นคนคอมเมนต์ว่าใช้ดีนะคะ ทนไม่ไหวค่ะทุกคนก็เลยไปสั่งซื้ออยากจะลองใช้บ้างค่ะ
สั่งซื้อง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่นี้เลยค่ะ เข้าไปที่ TikTok Madame Mchue Center นะคะ หลังจากนั้นเลือกนี่เลยค่ะ Gold Serum ตัวนี้เลยนะคะ
นี่
กดสั่งซื้อตอนนี้เลยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ เขามีช่องทางการสั่งซื้อเก็บเงินได้หลายวิธีช่องทางมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee True Money เก็บเงินปลายทางได้หมดเลยค่ะ
และ
การสั่งซื้อใน TikTok นะคะ บอกได้เลยว่าโค้ดส่วนลดเยอะมากๆ นี่ค่ะได้ของแล้วเย่ไวมากๆเลยค่ะ และเจ้า Gold Serum Extra ขวดนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเป็นสูตรทองคำแท้บริสุทธิ์ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และมีสารสกัดหลักอื่นๆอีก แปด ชนิดเลยค่ะ เรียกได้ว่าอัดแน่นเต็มจริงๆเซรั่มคือซึมไวมากๆ
เนื้อ
ไม่เหนียวเนอะหนะเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ยับยั้งการเกิดสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีมากๆ และที่สำคัญนะคะ ช่วยผิวขาวกระจ่างใส ลดความมันบนใบหน้า ลดการอุดตันของสิวได้ดีมากๆเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนสุดๆเลย และบอกได้เลยนะคะว่าช่องทางการสั่งซื้อเขามีเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไลน์ หรือว่า Facebook นะ ใครนะคะสะดวกช่องทางไหนก็สั่งซื้อช่องทางนั้นได้เลยนะ บอกได้เลยว่าใช้ดีมากๆเลยค่ะ นี่ก็ตามตามรีวิวเข้ามาเลยนะทุกคน บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆ
ใครนะคะที่อยาก
หน้าใสไร้สิวไร้ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ ต้องรีบไปตำกันแล้วค่ะ